สวัสดีครับ วันนี้มาส้มของดีครับผม วันนี้ที่ มีพระเครื่องครับ ก็จะเป็นพระที่เก็บมาโดดแล้วครับผม เอาครับ อันนี้จะเป็น เอ่อ สมเด็จปิยมหาราช นะครับเบิ่งมวลสารครับ ครับ นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผม นะครับ นะครับ รุ่นแรกเลยสนใจคอมเมนต์ไว้นะครับผม นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น พญาพิชัยดาบหักครับ พระอุตรดิตถ์ครับผม นะครับ สวยๆเลย นะครับ ปีห้าสี่ นี่จะเป็นปีห้าสี่ครับ ก็เป็นสนใจไว้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น หลวงปู่หมุนครับ วัดบานจาน นะครับ ที่ระลึกรอสอ สองสามเก้า ครับผม โอ้งาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว แกเบิ่งครับ นี่ครับ เป็นรอโบราณนะครับตัวนี้ นะครับ มีโคดความครับ งามครับองค์นี้งาม ไปครับไปยาวๆไปครับ มาเบิ่งองค์นี้ครับผม อันนี้เป็นพระกูครับ พระกู กูเงินคลองเตยนะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ ของแท้นะครับนะครับ เบิ่งองค์ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่ทวดครับ วัดห้วยมงคล นะครับ ตัวนี้ได้ได้มาได้มานำแม่เฒ่าครับ นี่ครับแท้ได้อครับเนี่ยแท้ได้อเนี่ยของดีได้อเนี่ย นะครับ อ้าวมาเบิ่งองค์ต่อไปเลยครับ หลวงปู่พัดหลวงปู่พัดหลวงนะครับ เบิ่งแกะเบิ่งนะ แกะหน่อย เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ เอาปากกาลงยานะครับเนี่ย ครับ ปากกาลงยา งามๆเลยครับเนี่ย สวยๆเลยเหรียญนะ ครับ ต่อไปหลวงปู่ฮกครับผม นะครับ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ไว้ครับหลวงปู่ฮก เหรียญสวยๆเลย นะครับ ต่อไปครับผม ผู้ใดบ่เคยเห็นเหรียญไอ้รอสิบ รอ รอสิบตอกโคดครับผมของพระอาจารย์สิงห์ นี่ครับสังเกตเบิ่งให้ดี นี่ครับมันจะมีโคดอยู่นะครับเห็นนี่นี่อยู่ด้านด้านล่างนะครับเห็นบ่ นี่ตอกโคดไว้ เห็นบ่ครับนี่นี่ นี่ครับ ครับเหรียญสิบบาท นะครับ ปีหกศูนย์ นะครับตอกพิเศษที่ว่าตอกโคดครับนี่ แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกความนี่ครับตอกโคดจังไหนเห็นปะ นะครับ อ่ะต่อไป ตอนนี้ก็สมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงา นะครับ นี่ก็สวยกันครับ นะครับวัดระฆังรุ่นแตกลายงา ครับแท้นะครับบ่ได้ขี้โม้นะครับของจริงครับของจริง เอ่อตอนนี้ก็ เหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หลวงพ่อยังไง หลวงปู่ออม ครับผม โอ้เหรียญนี้ก็งามเลยนะ ป๊าดเหรียญนี้ไหม เหรียญงามลึกคมครับนะครับ ข้างอ๋อ ครับ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวยังว่ากันครับ ตอนนี้ก็เป็นพระแถวบ้านผมนี่แหละครับเอ่อ วัดถ้ำเอราวัณ นะครับ โอ้เหรียญนี้ไหม คืองามมากแท้ นะครับ เก่าครับ ครับ ด้านหลังสิประมาณนี้ครับอืม สร้างสามเสียน นะครับ ของแท้นะครับผม ต่อไปครับผม ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่ศรีครับผม นี่ครับหลวงปู่ศรี เนี่ยกันนวลเนอะนี่เดี๋ยวจีให้เบิ้งด้านหลังครับผม เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟันครับ เราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟันเด้อพระอุดรนะครับพระพระบ้านผมครับ นี่ครับ เบิ้งข้างข้างได้ตัด ดูนะครับโอ้ยเหรียญเนี่ย เงาวัวแบบเลยครับ ต่อไปครับต่อไป ยาวๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อพร้อมกล่องเลย นั่งพานหลวงปู่แสนครับผม นี่ครับ เหรียญนี้สวย นะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยว จังหวะกันครับ นะครับ สวยครับสร้างมาลายพร้อมครับนะ ต่อไปครับต่อไป สมเด็จบางขุนพรหมครับผมโอ้โห รุ่นรวยเงินล้านครับผม นี่ครับ ของแท้นะครับ ผมไม่ได้โม้นะโอ้โหดูดิดูมวลสารเลย นี่ครับเห็นไหมด้านหลังจะเป็นสมเด็จโต พรหมรังสีครับผมแกะได้ไหมเนี่ย แกะไม่ได้นะ ผมว่า แกะดูไม่ได้ครับผม นี่ครับด้านเป็นมวลสารเก่านะครับของวัดระฆัง นะครับด้านหลังเป็นสมเด็จโตครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้จะเป็นอะไร สมเด็จโต อันนี้ก็เป็นสมเด็จเหมือนกัน นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็ เอ่อ อันนี้ก็ อะไรนะ พระอาจารย์สิงห์ นะครับ รุ่นแรกเหมือนกัน นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะเนี่ย นะครับสวยเหมือนกัน ข้างตัดสวยเลย ครับก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงก็ชอบองค์ไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยว นี่เป็นผ้าใหม่ สวย ครับ เอายังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม ยังไงก็ ครับเดี๋ยวผมลาแล้วครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ